อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรอ อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือ
สวัสดีครับ Pioneer ทุกท่านครับ กันวันนี้วันที่ 18 มีนาคม 2568 ครับ 2025 ครับ วันนี้เราตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเรามาเจอ Promotion นะครับ Promotion ของ PIONEX นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผ่าน KYB นะครับ ก็คือ PIONEX นะครับ เป็นคนสุดท้าย เป็นน้องคนสุดท้ายนะครับใน list ปรากฏว่าวันนี้เจอ Promotion พิเศษครับ Promotion พิเศษ ฝาก 1Pi ให้ฟรีอีก 1Pi นะครับ ฝาก 1Pi ให้ฟรีอีก 1Pi นะครับ ผมก็เลยไม่รีรอ ไม่รีรอนะครับ ไม่รีรอนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรามาดูนี่ฝั่งมือถือนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น PC นะครับ เว็บไซต์เดียวกันนะครับ เราจะฝากนะครับ เราจะมาฝากทุ่มสุดตัวครับที่มีอยู่ <laughs> นะครับ ก็เหตุการณ์นี้นะครับ ก็คืออีเวนต์นี้จะสิ้นสุดลงเมื่ออีก 1 วันกับ 17 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ PIONEX เขา Promotion นะครับ เมื่อเราฝาก 1 เขาแถมฟรีให้อีก 1 นะครับ เพราะฉะนั้นก็เรามาดำเนินการกันนะครับ ให้เห็นเลยจะครับ ก็คลิก deposit now deposit PI now นะครับ ก็ select PI PI นะครับ deposit network ครับ อันนี้เรามีนะครับ อันนี้ของเรานะครับ เราสั่ง copy แล้วกันครับ copy นะครับ copy successful ครับ got it got it นะครับ ผมไปที่ฝากไว้ใน Line Keep นะครับ เพราะว่ามันฝั่งนี้ PC นะครับ อันนี้คือหน้าจอมือถือผมนะครับ ก็มาที่ Home นะครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับ นี่ก็ Control ครับ เราก็วางครับ วางที่นี่ อันนี้ก็เป็น wallet ของ PIONEX นะครับ PIONEX PI Wallet คือเป็น wallet ของเรานะครับ คือฝั่งที่ PIONEX เนี่ย ทาง PIONEX ก็คือจะมีกระเป๋า Pi ให้เรานะครับ ซึ่งจะคนละกระเป๋าครับ คนละกระเป๋าจากเราครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ เมื่อเราได้แล้ว อันนี้จริงๆเราต้องมาสแกนนะครับ จริงๆเราต้องมาสแกน ผมก็ เดี๋ยวมันจะหลงลืมกันนะครับ อันนี้กลับมาที่นี่นะครับ เมื่อเราก๊อปเสร็จแล้วนะครับ copy เสร็จแล้วอย่างเงี้ยนะครับ เราเซฟเป็น image ไว้ด้วยนะครับ save image ไว้ด้วยครับ ก็มาดูว่ามันขึ้นมา เราจะทุ่มสุดตัวครับ เราจะโอนเหรียญไปนะครับ เข้าที่ wallet ของเราครับ นี่เป็น wallet ที่อยู่ในมือถือผมครับเข้าด้วย fingerprint ก็คือลายนิ้วมือครับ ลายนิ้วมือผมก็อันนี้เป็นเครื่องมือถือผมผมก็เข้าด้วยลายนิ้วมือ เรามีอยู่ทั้งหมด 3.96 พายนะครับ ผมจะโอนไปทั้งหมดนี่แหละ <laughs> ผมจะโอนไปทั้งหมดนี่นะครับ คือเหรียญที่จะโอนจากกระเป๋าเราจากตัว wallet ที่เราขุดอยู่นะครับ กระเป๋าที่เราขุดอยู่เนี่ย ไปที่อีกกระเป๋าหนึ่งของเรา แต่อยู่บนฝั่ง Crypto Exchanger นะครับ อยู่ที่ฝั่งศูนย์แลกเปลี่ยนสกุลเงิน สกุลสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ เราก็ไปคลิก Pay นี่นะครับ เราก็ไป Manual Add นะครับ เมื่อกี้ที่เราได้มานะครับ เราก็เอามาวางครับ เอามาวางนะครับ MD2 ตัวนี้นะครับ D2 พอวางเสร็จนะครับ เราก็เราต้องการเซฟ มันไม่มีนะ เราไม่มี เราลองส่ง send error ครับ อันนี้ PIONEX Wallet นี่เราเคยมีใช่ไหมเนี่ย MD24D ครับ เราไปดูว่ามันใช่ไหมนะครับ เราไปดู MD24Q อันเนี้ยใช่ครับ ใช่ครับ แสดงว่าเราเคยมี เราเคยเซฟไปแล้ว เซฟ เราเคยเซฟไปแล้วครับเพราะฉะนั้นเราก็กลับไปที่ ตัวที่จะโอนนะครับ เราก็เลือก PIONEX มาครับ แต่เราตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราไปเลือก PIONEX ที่เราเซฟไว้ PIONEX Exchange ครับ แล้วก็ไปคลิกที่นี่นะครับ แล้วก็ต้องการเช็คอีกทีว่าใช่ไหมครับ เช็คอีกทีว่าใช่ไหมนะครับ เราก็ดูจากฝั่งมือถือเราได้ครับ เนี่ยนะฮะ MD24 นะครับ ลงท้ายด้วย 5 PY O นะครับ ตัว O นะครับ โอเค อันเนี้ยถูกต้องแล้วนะครับ ถูกต้องแล้วครับ ครับ ถูกต้องแล้วครับ Wallet อันนี้ เราก็ออกไปที่เลือกเป็น PIONEX ครับ เราก็จะโอนไปทั้งหมด 3 Pi นะครับ 3 Pi นะครับ 3 Pi แล้วมี 3.9 เราจะโอนไป 3.5 ก็ได้ หวังแก่ของแถมนะครับ เราโอนไป 3.5 Pi ดูสิ จะได้ไหมนะครับ memo นี้ก็เราก็อยากทำว่า for deposit one deposit PI deposit PI 1 get PI อ๋อมันให้แค่20มันให้แค่20นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็น deposit one ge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 t one PI PI 1 get one PI ได้อยู่นะครับแล้วเราก็ส่งเลยครับนะครับ อันนี้ confirm นะครับ confirm ว่าเราจะโอนจากกระเป๋าเราเพื่อที่จะเราเห็นแก่โปรโมชั่นนะครับ เราก็ confirm เลยครับ Successful ครับ successful ครับโอนสำเร็จ นี่โอนสำเร็จตัว wallet เราจะต้องลดลงครับ ลดลงไป 3 นะครับ เห็นไหมฮะ ลดไป 3.5 นะครับ ตอนนี้เราก็จะเหลือ available อยู่ 0.45 พายครับ เราโอนไปที่นี่ครับ 3.5 พายนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูซิว่า ฝั่ง PIONEX นะครับ จริงแล้วก็ฝั่งเรามีที่เราเปิดไว้แล้วนะครับ PIONEX ฝั่งนี้นะครับ มันเข้าไหมนะครับ ก็มาดู Account นะครับ มาดู Account หรือว่ามีอะไรครับ Account นะครับ บอกว่า Dear user, the 3.5 Pi has been received. Please check the deposit in application นะครับ โอเค โอเค ขอบคุณ อันนี้ announcement ไปดู history สิ นี่ไง เราฝากเหรียญพายเข้ามา 3.5 พายนะครับ complete complete นะครับ ก็ Exchanger แต่ละที่เนี่ยจะมี wallet ของเรานะครับ ของเราอีก 1 wallet นะครับ เพราะฉะนั้น 5 Crypto Exchanger ผมก็จะมีกระเป๋าเพิ่มขึ้นอีก 5 กระเป๋านะครับ ซึ่งเก็บ Pi ของเราไว้ทั้ง 5 Exchanger นะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ในช่วงเฉลิมฉลอง Pi Festival จนกระทั่งถึงวันที่ 21 นะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงการเฉลิมฉลอง Happy Pi Day นะครับ Happy Pi Day ครบรอบเฉลิมฉลองนะครับ เฉลิมฉลองครบรอบ 6 ขวบนะครับ 6 ขวบของ Pi นะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 เดือน 3 วันที่ 14 ครับ 3.14 ของค่า Pi นะครับ วันนี้ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับคอนเทนต์ที่เราดำเนินการอยู่ด้วยนะครับ ส่วนช่องก็ขอให้กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ปิ๊งปิ๊งเพื่อจะติดตาม วิดีโอใหม่ที่เราจะนำเสนอ ให้พวกเรา ได้ติดตามข่าวสารของ Pi ทุกๆวันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรออีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรืออีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือ เปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรออีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือ